สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาแล้วนะครับ นี่ มาแล้ว วันนี้น้องหน้าขาวอมชมพูมากเลย เอาดีๆ อุ๊ยแสงมันจ้านะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พบปะแฟนคลับเหมือนเดิมนะฮะขออนุญาตเดินเลาะมาตรงนี้ดีกว่า นะครับ คนก็มารอกันนะ ทุกคนนะครับก็เอ็นดูน้องนะ เพราะว่าน้องน่ารักนะฮะนิสัยดี friendly ทุกคนเลย
โอ้ออกไปโล่งๆเลยปะ มึงนี่มันบ่โบกไงลมบ่โบก มึงนี่มันบ่โล่ง
น้องบอกไปข้างในดีกว่านะคะ เจอกันด้านในนะคะ น้องวาซันนะครับ <laughs>
เมาอีกแล้ว
ไปแล้วนะครับ
แมน เอา พี่บอล พ่อนาปีที่เดินมา
พี่หมอนอิงฮะ สะบัดผม <laughs> ออกตามไปเล่นด้านใน
สวัสดีทุกคนครับพ่อทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินตามกันไปนะทุกคน พี่ๆนักยูทูบเบอร์ก็ตามมาถ่ายคลิปนะ ไป เออพ่อกรรชัย
แลนมาหาเขาเหรอ
อืม
แม่ฮักสวัสดี เฮงเฮงเฮง มาหอดประมาณเหรอเนาะ เอานะนี่20 บาท
บ่ได้เล่าหมาแต่เราแต่งหน้าอยู่ผู้เดียวพอ
เอาซื้อให้หน่อยจะให้
เพื่อนว่าลาเขียนคิวบ่ซ้ำกัน
อันนี้ของพ่ออันนี้ให้หนูเซ็นให้หน่อย โทษครับ มีปากกาไหมลูก เซ็นให้น้อง
แต่ว่าค่าปากกา
ไม่ใช่ของอะไร
500ได้พอ
เออเดี๋ยวพ่อให้ เอาของ
ค่าลาเขียน3,000ได้บ่
กรอกใส่ได้ป่ะนี่
คือสิบ่ได้คือ500
ต้องส่งให้เขาอีกด้วยนี่ พ่อจำเริญ เห็นบ่ อะไรนะ
หาปากกาได้กำไร
อัน แลนมาหาเขาจะได้มาของขึ้นมา เขาก็เตรียมไปย่างดีเขาก็ว่าสิเสื้อไผ่อันนั้นบ่เสื้อไผ่ซับ แม่ฮักสนิทนะ
ว่ามันหนีบนะ
เออ อาจจะมาหัวเอียง
เอา
เสียงหัวพ่อเอกเด้อ
Thank you
วิหน้าแดงเลยอ่ะ
เอาใช่โดนไฟ
ไม่ใช่
อ้าอลิสสวยจัง
โดนไฟ
มีวิกแล้ว
มีวิกเลย
โอ้ย
วันนี้ผมที่ผมยาว
หลามาหอดประมาณโดดนะ
มา
โอ้ต้องทำผมทรงเดียวกันแล้วนะเนี่ย
ปีบอ
เขาตัดหน้ามาเหมือนเราเลย
อุ้ยอลิส อลิสเปลี่ยนไปอลิสไม่น่าเลยอลิสอลิส
แห้งคือกระเทยก็เก่าอีก
เออ
สวยไหม ผมเพิ่ง อะไรนะไม่หัวโปกแล้ว ใช่ลูกแม่ใจร้าย แม่ล้อหนู
วันนี้คาดว่า
แดด
วันนี้คาดว่า
แตก
อายะ
อันนี้เขาให้เลิก
ตี 2โดยประมาณ
โอเคจะได้ดูแล
ด่ามาไหม
อุ๊ย
ใช่
แม่ยังไม่ได้เซ็นเซอร์
แต่เมื่อไหร่ก็เศร้าแล้ว
วันเสาร์เหงาได้ไง
วันเสาร์ไม่เหงาหรอกเพราะว่าอุ๋งอิงอยู่
เนี่ย
เหงาเนี่ยไม่ได้มาหาอุ๋งอิง
ใช่พ่อ
เดี๋ยวเสื้อไผ่เนาะ
เนี่ย ถ้าอยู่บ้านเหงาแน่เลย
มาแล้วลูกที่
กระสอบ
วันนี้แปลก
พ่วงไป
หนึ่งเหรอ
มากเลย วันนี้ทุกคนแปลกไหม
เตะลายยังเอา
แปลกไหม พ่อนนท์กับแม่บีไปไหน เออ
อย่าบอกว่า
ขาเดินไม่ได้หรือเปล่าแม่บี
อย่าบอกนะ
แม่บีอยู่นี่ไหม
อย่าบอกนะ
จะเอาตอนไหน เอาตอนไหน
อย่าบอกนะว่า
ตอนไหนก็ได้
อยากบอกนะ
อ๋อขอวัด
โอ้พ่อ
เอ้าวันนั้นน่ะหนูทำแตกร้านอยู่นะทำไมไม่ให้หนูละสาม พิเศษใช่ไหมมาลัยคือมาลัยนะ
อ่า
เออ
30,000
อ่า
โอเควันนี้แตกร้านแน่
นี่อ่า
อ่า
ๆเต็มสังกะสี
ไอ้เนี่ย
เออ
แต่ว่าพ่อต้องจ่ายหนูนะ
รอบที่แล้วเกือบถึงเลยค่ะ
ไม่
มาจำกันด้วย
รอบที่แล้วครึ่งนึง รอบที่แล้วครึ่งนึง
อะไรอะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปยึดติดปานนั้น ระเวงอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันเสาร์จะเหงาได้ไง
ใช้เด็กยังไงนะ พี่หมอนใช้เด็กยังไง
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว น้องมายังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
แมนสำนีเลย เห็นเขียนอยู่